Roithai Idea
สวัสดีค่ะ อยู่กับสาและรอยไทยไอเดียค่ะ วันนี้สาอยู่กับภารกิจเมนูโปรดประจำบ้านค่ะ วันนี้สาก็เลยขอเอาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มาทำอาหารค่ะ รับรองค่ะว่าเมนูนี้เด็ดแน่นอนค่ะ สาเลือกใช้รอยไทยน้ำแกงเผ็ดแดงนะคะ เริ่มแรกด้วยการหยอดน้ำแกงของเราลงไปเลยค่ะ หยอดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ สาขอปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยนะคะจะช่วยดูดซึมนะคะ ให้น้ำรอยไทยแกงเผ็ดแดงของเราเนี่ยนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อหอยได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ พริกไทยค่ะ เกลือนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ชอบชีสต้องยิ้มแน่นอนค่ะ ปิดหน้าทับด้วยชีสค่ะ ก็ใส่กันให้เต็มที่ไปเลยนะคะ cover ให้เต็มไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสาจะเอาเข้าเตาอบนะคะที่ 180 องศานะคะ เวลาที่เราดูว่ามันจะโอเคหรือว่ายังไม่โอเคนั่นนะคะ ให้ดูที่ชีสนะคะ ถ้าชีสละลายหมดเรียบร้อยก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ทีนี้ก็นั่งรอสวยๆ ชิวๆค่ะ ตอนนี้นี่ชีสของเราก็ละลายแล้วก็สีสันสวยงามแล้วนะคะ สาจะเอาออกจากตู้แล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะจัดจานแล้วนะคะ ผักด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นผักสลัดที่สาเอาไปคลุกกับน้ำมันมะกอกปกติเลยนะคะ ตกแต่งด้วยนี่เลยค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็พริกเหมือนเดิม พริกไทยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับจานนี้ และนี่แหละค่ะคือ Baked Mussel ฉู่ฉี่นั่นเองค่ะ อย่างที่สาบอกค่ะ ขอแค่มีรอยไทยอยู่ในครัวรับรองว่าอร่อยทุกจานแน่นอนค่ะ คราวหน้าติดตามให้ดีนะคะ ว่าสาจะเอาอะไรมานำเสนอในรอยไทยไอเดีย ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
Ampolfood.